จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจบุกอาจารย์บอลด้วยการนำม้าที่ยอสี่นะครับมาที่ตาชอหก ถือว่าบุกเข้ามายังแดนของอาจารย์บอลเลยนะครับผม ซึ่งถ้ามองผิวเผินนะครับ เหมือนจะถูกอาจารย์บอล ใช้โคนกินม้า เบี้ยเข้ามากิน ม้าถอยมากิน แต่ทว่า ท่านอาจารย์นกกระจิบท่านมีแต้มศอกนะครับ เพราะว่าเรือของอาจารย์นกกระจิบกดเรือของอาจารย์บอลอยู่นะครับ ตรงนี้ผมจะถอดหมากให้ดูเลยนะครับเพื่ออธิบายให้ทุกท่านได้เข้าใจ ยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าทุกท่านได้รับชม เกมไลฟ์สดของช่องโขกตะบันของครูแมนไปบ้างแล้วนะครับ ก็อาจจะสงสัยในแต้มนี้นะครับ มาลองวิธีแรกก่อนนะครับใช้โคนกิน เบี้ยเข้ามากิน มีม้าคอยผูกเบี้ยหงายด้วยนะครับ ม้าถอยมากิน จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบท่านอาจจะนำโคนมาตานี้ครับ โจมตีม้า ถ้าม้าไปกินแรกเรือจะขาด ถ้าม้าไปผูกกัน จะถูกกินม้าตัวนี้นะครับ เบี้ยกิน เบี้ยกินเข้ามา ถ้าม้ากินเรือขาด ถ้าม้าไปปิด จะถูกกินม้า อาจารย์นกกระจิบจะได้เบี้ยหงายนะครับ จะถูกกินหงายครับ และก็อาจารย์นกกระจิบจะได้เปรียบเบี้ยริมด้วยนะครับที่จะเข็นมาหงาย แบบนี้ท่านอาจารย์นกกระจิบจะได้เปรียบอาจารย์บอลนะครับผม นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมอาจารย์นกกระจิบจึงโยนม้าลอยเข้ามานะครับเป็นแต้มม้าลอยฟ้านะครับ และในเกมจริงอาจารย์บอลก็ไม่ได้ตัดสินใจกินม้าเพราะอ่านหมากรู้ทันนะครับผมว่าภาพจะออกมา ดังตำแหน่งนี้นะครับผม มาดูกรณีที่สองนะครับ กรณีถอยม้ามากิน เบี้ยกินหงาย โคนเข้าไปกิน โคนบุกเข้ามาครับ โจมตีโคนนะครับผม ถ้าโคนหลบ จะถูกเบี้ยริมนะครับ เข้ามาไล่โคนอีก ถ้าโคนกินม้าเรือจะขาด ถ้าโคนถอยมาผูก ถูกโคนนะครับเข้ามาไล่กินเรือ ดังนั้นจึงสรุปได้ว่า แต้มที่อาจารย์นกกระจิบลอยม้าเข้ามา อาจารย์บอลจะไม่กินนะครับ เพราะว่าถ้ากินแล้วจะไม่ดีนะครับ จะเป็นรอง เราไปดูเกมในตำแหน่งจริงกันต่อนะครับ อาจารย์บอลจึงตัดสินใจนำโคนขึ้นยอหกครับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบท่านนำโคนนะครับ เส้นเข้ามาแลกกับเบี้ย เพื่อบุกเข้าทำอาจารย์บอลนะครับ ต้องการนำโคนตัวนี้เข้ามากินเบี้ยนะครับ อาจารย์บอลตัดสินใจกินโคน อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยเข้ามากิน อาจารย์บอลโยกม้าไปจับกินเบี้ยครับ อาจารย์นกกระจิบตอบโต้ด้วยการนำม้ามาที่งอห้าเกาะกินเบี้ยเกาะกินโคน จังหวะนี้อาจารย์บอลตัดสินใจนำม้ากินเบี้ยผูกโคนครับ อาจารย์นกกระจิบสอกกลับด้วยการนำโคนมาไล่กินม้า ทำให้อาจารย์บอลตัดสินใจนำม้านะครับมากินแลก อาจารย์นกกระจิบนำโคนนะครับกินม้าบุกเข้ามา อาจารย์บอลสอกกลับด้วยการนำม้าไปคล่อมเรือคล่อมโคน อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจกินแลกเรือออกไปหนึ่งลำครับ อาจารย์บอลใช้เรือกิน อาจารย์นกกระจิบสวนกลับด้วยการนำโคนนะครับมาไล่กินเรือ จังหวะนี้บังคับให้อาจารย์บอลต้องถอยม้ามากินตัดโคนครับ อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยเข้ามากินหงาย อาจารย์บอลนำโคนขึ้น จะกินเบี้ยหงายครับ บังคับอาจารย์นกกระจิบนำม้ามาผูกเบี้ยหงาย จังหวะนี้อาจารย์บอลตัดสินใจถอยโคนมากินแลกกับเบี้ยหงาย ตรงนี้ถ้าอาจารย์นกกระจิบ นำม้านะครับเข้ามากินโคนจะถูกขุนนะครับเข้าไป อาจารย์นกกระจิบจึงตัดสินใจนำเรือนะครับเข้ามากินแลก อาจารย์บอลตัดสินใจกินแลกเรือ อาจารย์นกกระจิบนำม้าเข้ามากิน เข้าสู่ช่วงปลายกระดานนะครับ อาจารย์บอล นำขุนไปไล่กินม้า อาจารย์นกกระจิบดึงม้าถอยกลับ อาจารย์บอลนำคนขึ้นไปงอหก ตัวหมากเท่ากันต่างกันตรงสักหมากนะครับเป็นม้าสู้โคนนะครับ อาจารย์นกกระจิบเข็นเบี้ยยอสามมายอสี่ อาจารย์บอลปูเบี้ยชอหกไปชอห้า จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาที่งอสาม อาจารย์บอลนำขุนขึ้นชอชิงหก อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาที่จอสาม อาจารย์บอลนำขุนลงมาชอชิงเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาที่ชอชิงสาม อาจารย์บอลนำขุนขึ้นชอชิงหก อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาใหม่ครับจอสาม อาจารย์บอลนำขุนมาที่ชอชิงเจ็ด อาจารย์นกกระจิบโยกม้ามาที่งอสาม อาจารย์บอลนำขุนขึ้นจอหก อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาที่ตาชอชิงสี่ จังหวะนี้อาจารย์บอลนะครับตัดสินใจเส้นโคนแลกเบี้ย เป็นแต้มที่สวยงามนะครับเพื่อต้องการหาเสมออาจารย์นกกระจิบนะครับผม ในเกมอาจารย์นกกระจิบตัดสินใจกินโคนนะครับ ถ้า ไม่กินโคนนะครับเราลองมาวิเคราะห์กันนะครับ ถ้าไม่กินโคนจะเดินอย่างไร ม้ามาตานี้นะครับ ผูกเบี้ย ถ้าโคนกินแรกม้ามากินขุนไปม้ามากิน เบี้ยตัวนี้รุกนะครับ จะมีโอกาสชนะนะครับผม จังหวะนี้ถ้าโคนขึ้นไปตรงๆ ไล่ม้านะครับ กลับม้ามาทางนี้ ถ้าโคนไปจับกินเบี้ย ม้ามาผูก โคนบุกเข้าไป เตรียมมากินเบี้ยริม เข็นเบี้ยมาหงาย โคนมา หงาย โคนกิน ม้ามา โคนไปจับ ม้าไปผูก แบบนี้ก็คืออาจารย์บอลก็มีสิทธิ์เสมอนะครับผม ดังนั้นคิดว่า ตัดสินใจกินโคนดีที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเกมจริงกันนะครับ อาจารย์บอลนะครับนำโคนขึ้นไปงอห้า แต้มนี้คือดีมากนะครับผม เพราะต้องการที่จะนำขุนเข้าไปแล้วก็เข็นเบี้ยไปหงายนะครับ เพื่อตัดเข้าสู่รูปเสมอปลายกระดานนะครับผม อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจกินโคนรุกครับ อาจารย์บอลใช้ขุนเข้าไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำม้ามาที่จอห้า อาจารย์บอลเข็นเบี้ยขึ้นไปคอสี่ อาจารย์นกกระจิบยกม้ามาที่งอเจ็ด อาจารย์บอลหงายเบี้ยครับ อาจารย์นกกระจิบกินรุก อาจารย์บอลติดกินม้า อาจารย์นกกระจิบนำม้ามารุก อาจารย์บอลไปที่ขอไข่สี่เกาะกินเบี้ย อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจกินเบี้ยที่ชอชิงห้า อาจารย์บอลกินเบี้ยริมครับ อาจารย์นกกระจิบหงาย อาจารย์บอลนำขุนมาที่ขอไข่ห้า อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาที่จอหก อาจารย์บอลเข็นเบี้ยขึ้นไปกอสี่ อาจารย์นกกระจิบนำขุนมาที่งอห้า อาจารย์บอลหงายเบี้ยครับ อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยหงายมาที่คอเจ็ด อาจารย์บอลดึงเบี้ย หงายที่กอสามมาที่ขอสี่